เมื่อคลิปที่แล้วนะครับนั่งกินหม่าล่ากับความเผ็ดห้าระดับเผ็ดจนไม่ไหวครับเลยต้องจัดของหวานที่อยู่ตรงหน้า เมนูข้าวเหนียวดำน้ำกะทิครับถ้วยละยี่สิบบาทแก้เผ็ดกันไปเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง แก้เผ็ดซะหน่อย
ได้ไหมอ่ะ แค่นี้เองเอาเหรอ แค่นี้เองไม่เจ็บ
อร่อยว่ะ เอาไม่ได้ถ้วยนี้ตายเลยนะหายเผ็ดพอดีเลย
สีอะไรคะเหลือง สีเหลือง งงค่ะเอาแบบอ่อนหรือแบบ อ่อนดี อ่อนเนาะ อ่อนๆดี อ่อนก็ไม่ได้
คือรสชาติ <coughs> เขาทำมาแบบ ไม่หวานมากแล้ว
วันนั้นอันเนี้ยหมดกล่องนะพี่
โรยกะทิมันจะเค็มหน่อยๆนะตัด ตัดหวานอ่ะ คือแบบโดนตัวนี้ไปเนี่ยหม่าล่า โคตรเผ็ด เกือบตาย ขายกี่ปีแล้วครับ
โอ้หลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ สองห้าหกสามแล้ว
อ้าวก็แป๊บเดียวดิ
แล้วจน
นี่มันหกสี่
ขายตั้งแต่หนูเรียนจนจบ วันนี้มีสาคูแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำทำแค่นี้ไปก่อน
ไม่มีอ๋อปกติมีสาคูด้วย
สาคูจะหมดก่อนด้วยซ้ำอะค่ะ
ปกติผมไปกินไอ้ข้าวเหนียวดำร้านอื่นมันจะแบบว่า พูดยังไงดีอ่ะมันจะเละๆกว่านี้
อ๋อข้าวเหนียวดำลำไย
เหรอมันทำคนละแบบกันเหรอ
อันนี้มันคนละร้าน
อ๋อเราไม่ชอบทำเละๆ หรือว่าไง
เอาแบบพอดีเลย
เอาแบบพอดีใช่ไหม
ทำแบบพอดีเลย
อืม แต่มันก็อร่อยนะ คือเม็ดมันยังเป็นตัวตัวอยู่แต่ไม่ได้แข็งนะ เคี้ยวสบายอยู่ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขายตั้งแต่ บ่ายสามจนเกือบสองทุ่มสองทุ่มก็หมดแล้วค่ะ
วันหนึ่งขายได้กี่ถ้วย
อืมก็ทำวันนี้ทำวันละสิบถ้วยทั้งหมดก็ยี่สิบ
เออ
อันนี้ก็ทั้งหมดสามสามสิบบาท
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบถ้วยค่ะ
ยี่สิบถ้วยหมดไปสิบถ้วยแล้ว
ใช่ตอนนี้เหลือไม่ เหลือกี่ถ้วยก็ไม่รู้ข้างล่างเหลือ เหลือห้าถ้วย
เออ ขายหมดทุกวันปะ
ทุกวันค่ะแล้วก็มีลูกค้าประจำ
แล้วข้าวโพดอ่ะ
หนูข้าวโพดหมดก่อนขนมอีกด้วยซ้ำ
อ๋อ
หนูตอนแรกหนูไม่อยากจะขายสาคูไงสาคูจะหมดก่อนวันนี้มีลูกค้าเขาบอกว่านัดนัดสองทุ่มลูกค้าไม่ใส่งา บางคนที่ไม่ชอบงากับงาอันนี้ไม่งาอันนี้งา
อ๋อ
มีอยู่สี่ถ้วยที่ไม่งาตอนนี้เหลือสาม
ไอแบบแกะแล้วนี่เท่าไหร่
อันนี้ถุงละยี่ถุงละสิบห้าหมดแล้ว
อ๋อถ้าแกะแล้วยี่สิบบาท
อือ
แต่ถ้าอยู่เป็นฝักแบบนี้
สิบห้าค่ะ
สิบห้าบาทเท่ากันเหลืองกับข้าวเหนียว
ใช่ แล้วก็มีสีขาว ล้วน
อืม ตอนนี้ยี่สิบหมด
ใช่ค่ะ บางทีคนจะชอบน้ำตาลกับแบบไม่น้ำตาลก็มี
โอ
น้ำตาลจะคั่วงาไว้เลย
้ อ๋อคือเราขายแล้วขายคู่กันนี้
คู่กันนี้ค่ะ <laughs> อันนั้นหวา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 นอยู่แล้ว
อ๋อผิด อ๋อ ไอ้ข้าวโพดมันขายคู่กันนี้
อือฮึ
อ๋อ มีแบบน้ำตาลอย่างเดียวกับน้ำตาลใส่งา
ใช่ค่ะ บางทีก็มีกะทิก็มี กะทิทำมาไว้พร้อม
กะทิเอาไว้ใส่กับไอ้นี่ ข้าวเหนียวดำ
ใช่ค่ะถ้ามันเหลือก็จะมาใส่คู่กับข้าวโพด
ฮะ
ใส่ข้าวโพดได้ค่ะ
กิน จริงเหรอ เอ้ยเอาดี
จริงพี่
ๆคือไงเอากะทิมาใส่ข้าวโพด
มี
มันจะอร่อยเหรอ
หนูกินมาแล้วรอบนึง <laughs> ลูกค้าบอกว่า
<laughs>
พี่น้องๆมีกะทิไหมอะกับน้ำตาลเนี่ยใส่คู่กับข้าวโพด วันนั้นขายแบบสิบอันเนี้ยตัดออกไปครึ่งนึงเลยเนี่ยแม่งตอนเมื่อก่อนนะเคยขายสิบห้า
อ๋อ เออ
ขายไม่ออกขายอย่างนี้เลยยี่สิบบาท ออก
เออ แล้วตอนนี้ยังเรียนอยู่ไหม
ไม่ได้เรียนแล้วค่ะจบม หกแล้วไม่ได้ต่อมหาลัย
ก็คือเรา ทำงานเลย ดียังครับ
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็ไม่อยากเรียนต่อแล้ว
คือชอบค้าขายว่างั้นเถอะแหละ
<laughs> หนูเป็นคนชอบขนมหวาน
เออแต่ก็ทำอร่อยนะ
หนูเป็นคนรักขนมหวานพวกของคาวอะไรหนูไม่ค่อยชอบ
โอ้เนี่ยผมกินแล้วก็รสชาติดีเลยแหละ ดูความลับหนึ่ง
<laughs>
ควันฉุยเลยนะ
เนี่ยจับข้าวโพดตรงใต้ล่างก็ยังร้อนเลย
เออเออ อ่ะขึ้นมา
ใบเตยนี่หอม
อันนี้เราต้องมาแกะใส่ถุงใช่ไหม
ใช่แล้วก็ใส่น้ำเกลือเขาบอกว่าจุ่มน้ำเกลือยังพี่เรียบร้อยแล้วแหละ
โอ้โหควันออกเต็มไปหมดเลย
เนี่ยแหละต้องระวังมือ
เออ ไม่ธรรมดาเนี่ยไอเดียดีจัง และไอ้กล่องโฟม
ไม่เดี๋ยวเผื่อข้าวโพดตรงนี้ก็จะได้ร้อนๆด้วยไงพี่
ไอ้กล่องโฟมนี่มันก็เก็บความร้อนนะ
ถ้าเราไม่พันในเนี่ยพี่มันจะอืม
เออ
อืม
เก่งเก่งเก่ง
ควันมองเลย <laughs>
อ๋อ และไอร้อนจากข้างล่างก็มาอุ่นในข้างบนอีกที
ใช่ฮะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม เรื่องราวของเด็กสาวผู้มีใจรักขนมหวาน ยังไงเจอก็ช่วยแวะอุดหนุนเธอด้วยนะครับ อร่อยด้วยแถมราคาก็ไม่แพงอีกต่างหาก นั่งตรงนี้เหมือนอยู่ต่าง
โอ้วันนี้แม่ให้ไปทำวันแรกนะใช่ไหม
อยู่ต่างประเทศ
โอ้มันจับข้าวโพดที มันค่อยๆหนีบอะ
มัน
จับถุงแล้วลูกค้าก็เต็มเลยนะใช่ไหมครับโอ้โหแม่บอกไม่ทันใจจับจึ๊บจึ๊บจึ๊บใส่
จับจับใส่มืออย่างเดียวแหละวันนี้
อืม
มันทำอะไรช้ามาก
<laughs>
ไม่มัน
ลูกค้าก็ยืนเนี่ยจับถุงแต่ละทีกว่าจะใส่สวยได้แม่จะบอกให้เลย
ร้อนเนี่ย แม่
เก่งแล้วแค่เนี้ยแม่
ไม่เป็นแม่ค้ายังไม่ได้
ยังอ่ะ
ถ้าจะเก่งต้องหุ่นนี้
ยังไม่ยังไม่ทรงตัว
ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บพอให้เสร็จให้ไวคิดตังค์ยังใช้เครื่องคิดเลข
วันนี้ไม่คิดแล้วแหละ ขนาดเครื่องคิดเลขยังคิดไม่ตรงเลย ขนาดยังตกเครื่องคิดเลขเลย
เหรอ
หนูไม่ชอบเรียนเครื่องคิดเลขอ่ะพี่หนูไม่ชอบ
ลูกค้าจะสั่งแล้วก็โทรไปสั่ง วันนี้ลูกค้าก็ถาม แล้วมีดแม่ไว้ไหนวะ
<laughs>
ผสมใช่ไหม ผสม นี่ค่ะตัวใหญ่ ฝากผสม ใช้ตัวนี้ อย่างข้าวฝานเนี่ยนะ เราจะมาแบบ ค่อยๆค่อยๆงึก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 งักอย่างนี้ไม่ได้นะก็เสียมจื๊บไปเลยอย่างเงี้ยทีเดียวอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ย อย่างเงี้ยทีเดียวจะมางึกงึกงักเงี้ย มันไม่เป็นหรอกมือเราอะจะโดนเอง แล้วข้าวโพดก็ไม่ใช่เย็นๆ ฝานมันต้องให้เกรียนอย่างงี้ไม่ใช่แบบจึ๊ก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  ทำให้นี่ไง
<laughs>
ทำยาก เราก็ดูว่าอันไหนเก่าอันนี้ คือผสม แล้วก็เอาตัวนี้ที่ว่าทำตอนเช้าใช่ป่ะ ทำตอนเช้าเราก็มาผสม เนี่ย เริ่มต้นอย่างนี้ เนี่ยแล้วก็ให้มันจะตรงเปี้ยเลยนะ ถ้าบางทีมันจะไม่ตรง
โอเค
ตัดคือจบ ง่ายอันเนี้ยแล้วเราก็ใส่ถุง ถุงแล้วถุงมันก็จะมีของมันนะ อันนี้ถุงจะใส่มัด เนี่ยถุง อันนี้หกคูณหกคูณเจ็ด เราใส่อย่างเงี้ย แบบเนี้ย
นี
ดูอย่างนี้ด้วยเราสับให้มัน
่
เหมือ
อ่า
นะแล้วก็เราก็มาอย่างนี้
อ่า
อ่าแล้วก็ค่อยๆบีบตรงนี้ลง เนี่ย นี่คือฝักครึ่ง
เพื่อความสวยงาม
อ่าเนี่ยเห็นไหมแค่นี้ แล้วก็
ทำไมมันดูเยอะนะ
ก็ยี่สิบบาท เนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะดูเป็นสองถุง เป็นผสม
อืม
อย่างนี้
เนี่ย
แค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผมเอานั้นเลย
ตัวนี้นะ
อืม